ถ้าจะเก็บตัวอย่างและทดสอบคุณภาพน้ำให้ถูกต้องเหมาะสม ต้องทำอย่างไรนะ และต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ขั้นตอนต่างๆมีเยอะไหม ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป ถ้าเพื่อนๆมาเรียนรู้ไปพร้อมกัน กับหลักสูตร การเก็บตัวอย่างและการทดสอบคุณภาพน้ำเบื้องต้น โดยจะมีเนื้อหาประกอบไปด้วย 1. หลักการเก็บและวิเคราะห์ตัวอย่างน้ำผิวดิน น้ำเสีย และน้ำทิ้ง 2. การทดสอบคุณภาพน้ำในแหล่งน้ำผิวดิน น้ำเสีย และน้ำทิ้ง ด้วยเครื่องมือภาคสนาม และ 3. การทดสอบคุณภาพน้ำของแหล่งน้ำผิวดิน น้ำเสีย และน้ำทิ้งในห้องปฏิบัติการ จะเห็นได้ว่าเหมาะสมกับเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ เพราะน้ำเป็นสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรา รับรองเลยว่าอัดแน่นด้วยเนื้อหาและรายละเอียดตลอด 2 ชั่วโมงแน่นอน มีทั้งอินโฟกราฟิก และ interactive สวยงามน่าสนใจ ทันสมัย แถมยังเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยนะ มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ